สวัสดีครับมื้อนี้พามาเบิ่งพระเครื่องครับ อืมพระเครื่อง หลายอย่างหลายแนวนะครับผม อืม นี่ครับ มื้อนี้มาเบิ่งพระเครื่องครับพระเครื่องหลายอืม บูชามาหลายครับผมอืม อืมพระสายทั้งบันพือครับอืมทั้งบันพือ อืม วันนี้มาเบิ่งพระเครื่องครับอืม เปลี่ยนบรรยากาศครับอืมเบิ่งพระเครื่อง อืมพระเครื่อง หลายสิ่งหลายอย่างครับ นี่ครับอืม พระสายอุดรครับ อืมหลวงปู่หมุนครับอืมเป็นสร้างย้อนยุคคือสร้างที่หลังนะครับผม อืม นี่ก็หลวงตาบัวครับสร้างปีห้าห้าครับผม อืมมื้อนี้มีหลายครับผม หลายมากๆเลยมันพามาเบิ่งพระเครื่อง สบายๆครับ สบายๆนะครับผม มาเบิ่งพระเครื่อง เป็นพระเครื่องครับผมหลายหลายเกจิครับหลายเกจิหลายจังหวัด อันนี้ก็จะเป็นหลวงตามหาบัวครับผม หลวงตามหาบัวครับ มื้อนี้บูชามาหลายครับผมบูชามาหลาย บูชามาเยอะครับผม บูชามาเยอะเป็นถุงเลยครับมื้อนี้ หลวงปู่จันทร์ศรีครับหลวงปู่จันทร์ศรี เบิ่งกันเยอะๆเลยครับผมมื้อนี้ เบิ่งกันแบบเยอะๆเลย หลวงเรียนหลวงปู่ประไพครับหลวงปู่ประไพสุภัสโรครับผม เป็นพ่วงเลยครับมันเป็นพ่วงเลย เป็นพ่วงเลย
คนอื่นยืนตะลึงอยู่ บ้านเขา ไปกัน ไป เดี๋ยว ก็อากาศ คนบ้านเราก็เห็นเด็กแล้วก็หันมามอง ค่อยๆค่อยๆห้อง มาขี่กันจังซี่เด็ก
ใส่ ตลับเรียบร้อยครับผม ดูกันเยอะๆเลยครับมัน อืมเดี๋ยวครับนี่เป็นตลับเป็นอย่างไรครับ อืม เป็นตลับเลยครับ หลายอย่างครับมันเหมามาเป็นถุงเลยครับ บูชามาเป็นถุงเลยครับมัน จักกันได้เป็นอันใดครับ จักกันได้เป็นอันใดครับ หลายอย่างหลายแนวครับ หลายแบบหลายแบบหลายอย่าง
ขอบคุณมากนะครับทุกคน
นี่ครับ
น่ารักมากๆเลย
เบิ่งกันแบบ จูใจเลยครับ เบิ่งกันแบบจูใจเลยครับ
น่ารักมากๆเลยทุกคนน่ารัก วันนี้เป็นวันที่
เกจิทั้งใดบ่รู้ครับ
ในใจอย่างเดียวกันเลยครับ
ดูกันเยอะๆเลยเนาะครับมื้อนี้ สายพระเครื่องครับสายพระเครื่อง
ท่านที่แบบเมตตา
สายพระเครื่องอันนี้ครับพระไพรีพินาศครับผม ปี สามกว่าๆครับ นี่ก็เป็นพระพระสายอุดรครับพระสายอุดร อุดรธานีครับผม
เพราะว่าหลังจากทุกคน
ครับพระพุทธชินราชครับ บ่รู้ว่าวัดใดครับ อันนี้พระสายบันผือนะครับผม พระสายบันผือครับ
ผมก็จะเป็นร้องไห้ ครับแม่เราก็ไม่ดีใจ
หลวงพ่อโสธรครับหลวงพ่อโสธร
กลับบ้านเลยครับ
หลวงพ่อโสธร
สอบว่าป้าเขาบอกอะไรเขาบอกว่า
นี่เป็นลูกอมหลวงปู่ประไพครับหลวงปู่ประไพสุภัสสโรครับ
เช้าแล้วประมาณ
เหรียญพระอาจารย์มั่นครับหลวงปู่มั่นครับ
อ้าว
เป็นสร้างที่ระลึกครับผมหลวงปู่มั่น
ไม่ได้แล้ว ตีสาม
หลวงปู่จันทร์ศรีครับสายอุดรธานีครับลูกศิษย์หลวงปู่มั่นครับ ลูกศิษย์หลวงปู่มั่น
แต่แต่โอเคครับโอเคครับ
หลวงปู่ศรีจันทร์ครับหลวงปู่ศรีจันทร์
เขาบอกว่า ถ้าเราสอนสาม
พระเนื้อผงครับ
สอน
นี่ก็ เอาไว้แค่นี้แหละเนาะครับบ่ยาวครับผม บ่บ่ยาว ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะผม ท่านที่เข้ามารับชมก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้แน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในสร้างคลิปคลิปต่อๆไปครับผมขอบคุณครับ